เสียดายไม่ได้ไปเขมรเลย โอ้หลวง
ญาติโยมสาธุชน ผู้ใจบุญใจกุศล ทุกคนบำเพ็ญกุศล อุทิศแด่ เจ้าอาวาส ซึ่งในวันนี้ก็มีญาติโยมหลายคนหลายท่าน ที่ได้ แด่ เจ้าอาวาส ทุกรูปที่ล่วงลับไป สำหรับกำหนดการ ในวันนี้ สำหรับในวันอาทิตย์ที่ 31 กรกฎาคม 2 สวด เจริญพุทธมนต์ แล้วก็เวลา 11 นาฬิกานิมนต์มาเจริญพุทธมนต์ มีจำนวน 9 รูปมีรายนามดังต่อไปนี้ 1. พระมุนีอโนมคุณ เจ้าคณะเขตดุสิตวัดปราสาทบุญญาวาส รูปที่ 2 พระครูกิติวรโสภิตเจ้าคณะอำเภอพระประแดง รูปที่ 4 พระครูวิมลธรรมรังสี ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ 5. ผู้ช่วยศาสตราจารย์พระมหาเจ้าคณะอำเภอเมืองสมุทรปราการ 7. พระสุริยาวัชรสงครามพระธรรมทูตสายต่างประเทศ 8. พระจุมพล